อันนี้เราจะอาบน้ำให้น้องแมวนะครับ น้องธรรมดาแล้วขนยาว แต่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับ ก็เลยตัดขนสั้นให้น้องนะครับ เหลือครึ่งเซนเพื่อที่จะดูแลลดปัญหาเรื่องอาความชื้นนะครับ ที่ผิวหนังทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังได้นะครับ อันนี้เห็นไหม เนี่ยขนเริ่มร่วงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะสะกิดออกมันจะเป็น ขนเริ่มร่วงเป็นเป็นจุดๆแล้วนะเห็นไหมครับ อันนี้เริ่มเป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ มี นี่ฮะจุดที่เป็นขนร่วงหลายจุดนะกระจายอยู่ทั่วตัวเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ พี่จะมาใกล้ครับ นะครับ ตรงนี้ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ สูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสวนเกษตรมขนะครับ เพื่อที่จะหมักแล้วก็ลดปัญหาพวกผื่นแดงผื่นคันบนผิวหนังของน้องนะครับ ปรับสภาพผิวหนังและขนแล้วก็ช่วยในการลดพวกเห็บหมัดไรได้ด้วยนะครับ จะผสมกับน้ำแบบนี้นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสิบนะครับ แล้วก็ หมักไว้บนตัวแมวหรือว่าสุนัขที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังนะครับ เราจะได้แก้ปัญหาเรื่องผิวหนังอันนี้ให้นะครับ จะหมักตัวน้องไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วก็ล้างออกนะครับทำสองรอบสองครั้ง ครับ เราจะทำต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าน้องที่มีปัญหาปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับ ควรจะอาบน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อที่จะหมักเป็นแชมพูนะครับ จะได้หายไวขึ้น ส่วนสุนัขหรือแมวที่มีปัญหาเรื่องเห็บหมัดไรนะครับ แนะนำเป็นน้ำยาตัวนี้นะ เป็นน้ำยาที่ใช้ผสมน้ำนะครับ ผสมแชมพูอาบน้ำให้กับสุนัขและแมว เพื่อที่จะกำจัดพวกเห็บหมัดไรนะครับ ถ้าสนใจแชมพูอาบสูตรสมุนไพรหรือว่าน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดในสุนัขและแมวก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหก หกสี่ศูนย์ สี่สี่สี่สาม ไอดีไลน์ หกสี่ศูนย์สี่สี่สี่สาม ครับ
ครับผม เปิดทุกวันนะครับ แล้วก็มีบริการรับส่งด้วยสำหรับสุนัขและแมวในขอนแก่นนะ แล้วก็ระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลนะ ถ้าเกิดให้เราไปรับไปส่งนะครับ ถ้ายังไงแล้วติดต่อเข้ามาได้ครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะ ขอบคุณครับ